ที่เราคิดไม่ออกเราคิดไม่ถึง เป็นความสุขแท้ที่เราจะได้รับ ในวันที่เราได้อยู่ใน พระสรวงของพระบิดา แตกต่างกันพระองค์ทรงหมายถึงสิ่งนั้น พระองค์ไม่ได้หมายถึงความสุขในโลกนี้เพราะฉะนั้นการที่เรามีความสุขในโลกนี้กันอันนี้เป็นคนละเรื่องกัน เราอยากจะร่ำจะรวยเราทำงานทำการเราทำของเราและมันก็อยู่ในโลกนี้ เมื่อจากโลกนี้ไปเราก็มันไปไม่ได้ สิ่งที่เราจะไปได้คือความสุขแท้ที่พระเจ้าได้ทรงเตรียมให้กับเรา ที่เรียกว่าเป็น แล้วก็ ความชอบธรรมอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น อาจารย์เปาโลจึงกล่าวไว้ในโครินธ์1โครินธ์บทที่1ข้อ18ถึง31ว่า คนทั้งหลายที่กำลังจะพินาศเห็นว่าเรื่องกางเขนเป็นเรื่องโง่ประการแรก คนทั้งหลาย เขา เห็นพวกเราก็ดูพวกนี้เชื่ออะไร เชื่อกางเขน ไม่มีปัญญา คน แล้ว พวกเราผู้ที่กำลังจะรอด เราเชื่อว่านี่เป็นฤทธานุภาพของพระเจ้า แต่พระคัมภีร์ก็กล่าวด้วยว่า เราจะทำลายสติปัญญาของคนมีปัญญาและจะทำให้ความฉลาดของคนฉลาดสูญสิ้นไป และคนมีปัญญาแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหนบัณฑิตแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหนนักโต้วาทีแห่งยุคนี้อยู่ที่ไหนพระเจ้าได้ทรงทำให้ปัญญาของโลก โฉดเขลาไปแล้ว ถ้าเราเจอคนที่มีปัญญาเราก็จะยกย่องเขาในโลกนี้ใช่ไหมโอ้อาจารย์เก่งจังอาจารย์เก่งจังโอ้คุณเก่งจังทำนู่นทำนี้ได้ แต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงสติปัญญานี้ พระเจ้าไม่ได้แคร์เลยเพราะว่าสติปัญญาเหล่านี้ มันก็จะจบสิ้นเมื่อเขา จากโลกนี้ไป พระธรรมภาษิตบอกว่าอย่าพึ่งพาในเจ้านายเพราะเมื่อไหร่ที่ลมหายใจของเขาหมดไป ทุกอย่างก็จบ สิ่งที่เราจะเชื่อพึ่งได้คือฤทธิอำนาจของพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตานำพาชีวิตของเราทั้งหลายนะครับให้เรามีความเชื่อมั่นในพระวจนะของพระองค์และก็อยากจะให้เราไปอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับใน1โครินธ์บทที่1ข้อ18ถึงข้อที่31รอบหนึ่งแล้วเราจะเข้าใจถึงสิ่งที่พระเยซูทรงตรัสในวันนี้ได้เป็นอย่างดีมาก ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาที่รักขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพระวจนะของพระองค์ที่จะทำให้พวกข้าทั้งหลายได้มีความเชื่อมั่นและติดสนิทกับพระองค์และให้ข้าทั้งหลายได้แสวงหาสันติสุขแท้ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้และบำเหน็จแท้ในเมืองสวรรค์ที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้เพื่อข้าทั้งหลายจะได้มีโอกาสที่จะได้รับร่วมกับพระองค์เมื่อพวกข้าทั้งหลายได้จากโลกนี้ไปและในขณะที่พวกข้าทั้งหลายอยู่ในโลกนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาให้ข้าทั้งหลายได้อยู่ในโลกนี้อย่างเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีความคิดเป็นคนที่มีความเข้าใจและเชื่อพึ่งในพระวจนะของพระองค์ทุกขณะจิตของข้าทั้งหลาย สรรเสริญและขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า